ก็วันนี้นะคะมดก็จะพามาดูนะคะ ชีวิต 1 วันในการทำงานของมดนะคะ ว่ามดเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็ทำหน้าที่อะไรงานเป็นยังไงนะคะ ที่มดทำงานอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวตามกันดูได้เลยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ มาเจอกับมดกันอีกแล้วนะคะ เย้ ก็วันนี้นะคะมดก็มาอยู่ที่ Act Studio นะคะ ซึ่งเป็นสถานที่นะคะ ที่กองละครนะคะ ชอบจะมาถ่ายทำที่นี่นะคะ ซึ่งมดเนี่ยที่มาในวันนี้นะคะ มดก็มาเป็นทีมงานนะคะ ในการถ่ายทำ ad โฆษณาโฆษณาหนึ่งนะคะ ของธนาคารสีม่วงนะคะ เดี๋ยวไปตามกันดูนะคะ ว่าทำอะไรกันบ้างไปได้เลย ตอนนี้นะคะก็ <sighs> ได้เวลาทำงานของเราแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้รับบทนะคะไปซื้อของนะคะ ก็คือพวกแบบว่าของน้ำแข็งพวกของแบบของใช้ในกองนะคะ อันนี้ค่ะก็คือเพื่อนร่วมงานของเรานะคะ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวขอไปซื้อของก่อนนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ค่ะ
1 hour later.
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ที่เรียกว่าเป็นกองสวัสดิการนะคะ ของกองถ่ายนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เหนื่อยค่ะเขาเพิ่งไปซื้อของมานะคะ ก็คือเป็น feel แบบวุ่นมากเลยนะคะ ตอนเช้าก็คือต้องเตรียมเซตของอะไรต่างๆนานานะคะ ก็เป็นกองสวัสดิการนะคะ ที่เพิ่งรีบไปซื้อของกันมานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินทางไปที่หน้าเซตถ่ายทำนะคะ ซึ่งต้องแบกขนมนะคะ
เราต้องใช้คำว่าเดินทางเลยเหรอ
เดินทางค่ะ เพราะว่าอุ้ยเธอล่วง ขนมล่วงขนมล่วง ตอนนี้นะคะก็ถึง location ถ่ายทำแรกแล้วนะคะ ที่มดจะต้องมาถ่ายทำนะคะ นี่ก็พี่ๆเขาก็กำลังเซตของกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเซตถ่ายทำแล้วนะคะ ร้อนมากเพื่อนๆ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be A good day.
Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flies, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so.
ซึ่งหลักๆนะคะหน้าที่ของมดเนี่ยก็ทำเป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์นะคะก็หน้าที่หลักๆก็คือเป็นประสานงานต่างๆให้กับกองถ่ายนะคะทำให้แบบว่ากองถ่ายแบบราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะนี่ค่ะก็ข้างหลังนี่ก็กำลังจะเตรียมตัวถ่ายทำนะคะ แอมอู้งานนะคะมาขโมยของในสวัสดิ์มากินนะคะสวัสดิการของเราก็คือยังไง
ไม่ไหวแล้วแม่อันตรายแล้ว
ก็คือปัวนะปัวไหม
ตัวที่สุด
สนับสนุนโดยเคค่ะ
3 hours later.
ตอนนี้นะคะก็คือพักเบรกกลางวันนะคะซึ่งหลังจากที่ถ่าย location แรกเสร็จนะคะก็มาพักเบรกทานข้าวกลางวันกันนะคะที่นี่ก็คือเป็นข้าวกล่องอย่างนี้นะคะก็คือเพิ่งกินเสร็จนะคะ อร่อยไหมคะ
ดีกว่ากินเอ้ยอร่อยค่ะ
ที่สุดนะคะ อร่อยค่ะ
อร่อยที่สุดค่ะ
ก็เดี๋ยวหลังจากกินข้าวเสร็จนะคะหมดเราก็ทีมงานนะคะก็จะพากันไปนะคะอีก location หนึ่งนะคะเพื่อที่จะถ่ายในโซนที่2นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไป
1 hour later.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่ location 2แล้วนะคะที่จะมาถ่ายทำเซตที่2นะคะซึ่งเป็นแนวเกี่ยวกับ
รองเท้าที่แบบบุพเพสันนิวาสค่ะ
บุพเพสันนิวาสนะคะ ใช่ก็ นี่นะคะเขากำลังที่จะเตรียมตัวการถ่ายทำอยู่นะคะนี่ค่ะก็กำลังเตรียมตัวนะคะทีมกล้องทีมไฟทีมแสงนะคะกำลังเตรียมตัวนะคะ เป็นไงคะวันนี้ร้อนไหมคะ
ที่สุด นึกว่าอยู่อยุธยา
จริงตอนนี้อยู่อยุธยานะ รู้หรือยัง
ร้อนมากที่สุด
จริงเป็นไงบ้างคะวันนี้ นี่นะคะนั่นก็พี่นักแสดงคนเมื่อเช้านะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็กำลังที่จะเริ่มการถ่ายทำแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มดนะคะ ก็จะขอไปทำงาน
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put
ก็กำลังที่จะเริ่มถ่ายฉากสุดท้ายแล้วนะคะ ก็นี่นะคะก็คือพี่มากแล้วก็เป็นพี่แม่นาคนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าหน้าเซตเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ตามไปดูกันเลย นี่นะคะก็คือ location ที่เราจะมาถ่ายซีนสุดท้ายกันนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ ที่ศาลาริมน้ำนะคะ ตรงนี้เลย ทุกคนก็กำลังเซตกล้องเซตฉากกันอยู่นะคะ เป็นไงคะสาว report เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยหรอก
ขี้โมนะ นี่นะคะขวัญใจสาวๆนะคะ Oh my god คือ
มากปะ มากแค่ไหน
มากมากก็คือดีใจมากๆเลยนะคะเลิกกันแล้วเย้ก็เดี๋ยวนะคะมดขอไปเก็บของเก็บอะไรก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปนะคะว่าวันนี้เนี่ย มดเนี่ยทำอะไรกันบ้างและหน้าที่ของมดเนี่ยหลักๆนี่คืออะไรนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ ฮัลโหลตอนนี้นะคะก็มดก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเหนื่อยมากๆเลย แล้วก็วันนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะ ที่อาจจะอัดวิดีโอแบบว่ามากไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกๆฝ่ายนะคะ ก็ทำงานกันมดก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะไปกวนนะคะมดก็อาจจะได้วิดีโอมาเท่านี้นะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็มดจะมาสรุปนะคะว่าวันนี้นะคะมดได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ และตำแหน่งหน้าที่ของมดเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งมดเนี่ยทำตำแหน่งก็คือผู้ช่วยโปรดิวเซอร์นะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับการดูภาพรวมต่างๆนะคะ แล้วก็ช่วยหยิบจับนะคะของต่างๆในกองทำให้กองถ่ายเนี่ยราบรื่นนะคะถ่ายแล้วก็งานที่ถ่ายวันนี้นะคะ ก็เป็นงานถ่ายโฆษณา เป็นโฆษณาของธนาคารธนาคารหนึ่งนะคะ ธนาคารสีม่วงเนอะใช่ก็จะเป็นทั้งหมด 3 ซีน ก็จะเป็นมีบ้านในวังแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ บุพเพสันนิวาสแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือเป็น feel แบบแม่นาคนะคะ ก็เวลาทั้งหมดนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่9โมงถึง3ทุ่มค่ะ ซึ่งมันก็แบบว่าเหนื่อยนะคะ ก็ เหนื่อยมาก ค่ะก็สำหรับนะคะ ใครที่อยากที่จะเป็นแบบว่าทำงานใน production นะคะ ก็ลองดูคลิปวิดีโอของมดก็ได้นะคะเพื่อที่จะได้เป็นแบบว่าแนวทางอะไรนี้ค่ะก็วันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอ Vlog Day 1 วันนะคะ ในการทำงานของมดนะคะยังไงก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ช่วยกด Subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์ให้มดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มดนะคะ และไปดูกันนะคะว่าวิดีโอหน้าเนี่ยมดจะ ทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ